สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ด่าวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดดงมณีนะคะตําบลนายาวอําเภอพุทธบารจังหวัดสระบุรีนะคะค่ะภายในวันที่26่สิบหกรกฎาคมนนะคะที่วัดดงมณีนะคะจะมีงานทอดกระถินนะคะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมทอดกระถิ่นนะคะเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัดของดงมณีนะคะและวันที่27บก็เป็นงานลอยกระทงวันที่28นะคะก็มีการเลี้ยงโต๊ะจีนนะคะเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัดนะคะขณะนี้นนนะะะะะคคค้อจจบกกก็ยยู่่่ัััพีีวววร ค่ะาภายในวัดนี้ตอนนี้กําลังจะทําอะไรกันบ้างคะทําก็มีจะซื้อที่ดินหาเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายวัดทำชุมประอ,อืมก็กําลังก่อสร้างหลายอย่างภายในวัดนะคะเพราะว่า,า,ยยาวัดนี้ยังเป็นวัดที่ยากจนอยู่ค่ะยังไม่มีโบสถ์ อ๋อวัดนี้ก็ยังไม่มีโบสถ์นะคะก็เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมกันก่อ,กอส,รสร้างสิ่งต่างๆภายในวัดดงมณีนะคะราคาเด,ดี๋ยวน้องจิ๊บนะคะจะให้พี่คณะกรรมการนะคะพาน้องจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดดงมณีและไปการาบสักการะหลวงพ่อพร้อมๆกันไปชมบรรยากาศภายในวัดดงมณีพร้อมกันเลยคะ่ะไปเลยคะ่ะ จเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนผู้ใจบุญอาธมาภาพเจ้าอาวาสวัดตรงนี้ตำบลนายาอำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบ,บุรีพระประหลัดกิตภาพสุทธมโมขอจเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้อาตรมภาพได้มีความประสงค์อยากให้ญาติโยมมีส่วนร่วมเป็นสะพานบุญสำคัญในการที่จะร่วมกัน ดูแลพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นเสาหลักของบ้านเมืองเราอาตมาภาพอยากขยัิโยมมีส่วนร่วมกันช่วยเหลือนวัดตุมนีนี้วัดตุมนีนี้เป็นเส้นทางวัดที่อยู่รอยตะเข็บต่อระหว่างลบบุรีและสระบุรีเป็นที่ชนแดดจะโยมจนนี้ทางวัดยังไม่เจริญขาดทุนทรัพย์ขาดปัจจัยไรายได้ที่มาทำอาตมาเห็นว่าทางวัดเราเนี่ยเป็นหน้าวัดที่ติดถนนแต่ไม่มีกำแพงวัด สมประตูจึงอยากเชิญชวนญาติโยมนั้นมาร่วมกันบริจาคในการซื้อที่ดินถวายเข้าวัดจึงได้บอกคุญญาติโยมทุกคนมีส่วนกันร่วมบริจาคตามกําลังศรัทธาที่สามารถจะทําได้นะคุณโยมไม่ได้กําหนดกฎเกณฑ์ซึ่งวัดนั้นขาดทุนทร,รัพย์และรายได้มีภาระ,ะเรื่องการชําระโซลาเซลล์ที่อยู่บนหลังคานี้ที่อาตามาภาพได้บรรยายธรรมและมีการได้พูดให้รับทราบว่าที่เราได้ซื้อ ก็บริษัทได้ใจบุญได้ผ่อนผันมาให้จึงบอกบุญญาติโยมทุกคนในสองจุดนี้เป็นจุดสําคัญที่ธรรมาภาพได้ทำเพราะวัดนี้เป็นวัดที่เพื่อเผื้อเผื่อแผ่ผู้ยากไร้คนยากไร้คนแก่คนเท่าชราที่ไม่มีบ้านที่อยู่ที่พักพิงแล้วก็ตอนนี้ธรรมาภาพก็ดูแลพระสงฆ์ผู้ป่วยอา,าพาธ์ที่โดนตัดขาไปแล้วซึ่งยังไม่มีญาติพี่น้องเหลีวแลดูแลเลย ตรรมาภาพก็เลยจาเป็นต้องดูแลคนแก่ยากไร้ที่ไม่มีที่อยู่อาศัยกับคนแก่คนจจราที่ตาบอดไ่่มีญาติใครมาส่งเคาะ์สิ่งในต่างและตมาภาพขอฝากสะพานบุญที่จะให้โยมได้สื่อในการช่วยเหลืองานบุญใหญ่เราที่จะเกิดขึ้นในในเร็วันนี้ช่วงนี้ขอตรมาภาพขออวยพรญ,ญาติโยมทุกคนที่ต้องการที่จะร่วมบุญลงบุญในการบริจาคซื้อทรัพย์ ที่ดินถวายที่วัดคือที่ดินจำนวนสองไร่หนึ่งานเจ็ดสิบแปดตารางวาที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินที่จะทำสร้างส,รางสมระตูกําแพงวัดอยู่หน้าวัดอาตมาภาพจึงอยากเชิญชวนญาติโยมทุกคนมาดูที่วัดนี้ฉะนั้นอาตมาภาพขออาราธนาอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดตรงนี้แห่งนี้จงได้ประทานพรให้ญาติโยมทุกคนที่มีจิตศรัทธาร่วมบร่วมกุศลในการช่วยทนุบำรุงในพระพุทธศาสนาให้วัดนี้ เป็นวัตสถานที่แห่งแดนแห่งพุทธธรรมในการช่วยเหลือก็ขอจงประทานพรสิ่งที่ัรรมาภาพให้พรโยมขอโยมรับเมื่อรับแล้วก็ขอจงได้เป็นอานิสง์บุญใหญ่ให้เกิดขึ้นกับโยมทุกคนทุกท่าน